สวัสดีครับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ในวันนี้นะครับผมจะมาสนทนาธรรมกับท่าน ทั้งหลาย ในเรื่อง การสร้างอินทรีย์ครับ ถามว่า อินทรีย์มีความสำคัญอย่างไร มีคำกล่าวว่า จะบรรลุมรรคผลหรือไม่อยู่ที่การสร้างอินทรีย์ครับ และถ้าอินทรีย์ไม่สมบูรณ์ ก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้ นะครับ นี่คือความ สำคัญของอินทรีย์ และถ้าท่านจะถามว่าอินทรีย์คืออะไร นะครับอินทรีย์ มีคำเต็มว่าอินทรีย์ห้าครับ เป็นหนึ่งในหลักธรรม เพื่อให้เรานำมาปฏิบัติอยู่ในโพธิปักขิยธรรม37ประการครับ อินทรีย์ห้าเป็นหนึ่งในนั้นครับ เป็น5ข้อใน36ข้อของโพธิปักขิยธรรมครับ หรือสามัคคีธรรม หรือธรรมเพื่อความหลุดพ้นครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของอินทรีย์ครับ และนี่คืออินทรีย์ที่ ผมอยากจะให้ท่านทั้งหลาย ได้รู้นะครับ ถ้าท่านจะปฏิบัติธรรม อินทรีย์สำคัญครับ เพราะว่า ในการปฏิบัตินะครับ ในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการให้ทานรักษาศีล หรือเจริญภาวนา มีครูบาอาจารย์บอกกล่าวและสอนอยู่แล้วครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า จะบรรลุมรรคผลหรือไม่อยู่ที่อินทรีย์ และถ้าอินทรีย์ไม่สมบูรณ์ ก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้ ครับ เพราะฉะนั้น ผมจะมาแนะนำท่านทั้งหลายในเรื่องของการสร้างอินทรีย์ครับ อินทรีย์ห้าประกอบด้วย ปัจจัย5ข้อครับ คือ 1. ศรัทธา 2. วิริยะ 3. สติ 4. สมาธิ และ 5. ปัญญาครับ ทั้ง5ข้อนี้ประกอบกันเป็นอินทรีย์ครับ มีความสำคัญ ที่จะช่วยให้เราบรรลุมรรคผลได้ ถ้าผู้ปฏิบัติไม่สามารถสร้างอินทรีย์ได้ ท่าน จะยากครับ ยากที่จะบรรลุธรรมได้ นี่คือกฎของธรรมชาติครับ อินทรีย์ห้าเริ่มต้นด้วยศรัทธาครับ ท่านต้องมีศรัทธา ถามว่าต้องมีศรัทธาในสิ่งใด ต้องมีศรัทธาในพระรัตนตรัยครับ ท่านต้องศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ข้อนี้เป็นข้อแรกครับ ต้องศรัทธาข้อนี้ ต้องศรัทธาในสิ่งนี้ ต้องเชื่อและศรัทธาครับ ในพระรัตนตรัย ท่านจึงจะสร้างอินทรีย์ได้ นะครับ เพราะในการปฏิบัติ ในข้อที่2คือวิริยะ ในข้อที่3คือสติ ในข้อที่4คือ สมาธิ และในข้อที่5คือปัญญา ท่านก็ปฏิบัติอยู่แล้วครับ แต่ในการปฏิบัติถ้าท่านสร้างศรัทธาอย่างบริสุทธิ์ไม่ได้ เชื่อและศรัทธา โดย ปราศจาก มลทิน เชื่อและศรัทธา จริงๆจากใจครับ จึงจะสร้างศรัทธาได้ นะครับศรัทธานี้จึงจะ เป็นการเริ่มต้นของการสร้างอินทรีย์ครับ ถ้าท่านไม่สามารถ เริ่มต้นในการสร้างศรัทธาในพระรัตนตรัยได้ ยากครับในการปฏิบัติ จากประสบการณ์นะครับ จากที่รู้ที่เห็น มีผู้ปฏิบัติมากมายครับ ปฏิบัติเป็นปีๆ5 ปี 10 ปีหรือมากกว่านั้นก็มีนะครับ แต่เคยถามตัวเองไหมครับว่าเราติดขัดตรงไหน จึงยังไม่บรรลุมรรคผล ใน EP ที่แล้วนะครับ ใน เทปที่แล้วผมได้พูดแล้วว่าสิ่งที่ท่านขาด ละเลยคือคุณธรรม นะครับ ท่านต้องมีคุณธรรมให้เป็นปกติ มีคุณธรรมให้เป็น ในชีวิตประจำวันครับ ปฏิบัติตนให้เกิดเป็นคุณธรรมประจำใจ นะครับ ในข้อนั้นผมได้บอกท่านแล้ว แต่ในข้อนี้สำคัญครับ เพราะในการปฏิบัติของท่านทั้งหลาย ถ้าท่าน ก้าวข้ามตรงนี้ไปแล้ว นะครับ การที่ท่านจะสร้างศรัทธาหรือสร้างอินทรีย์ยากครับ เพราะอินทรีย์ไม่ก่อเกิด ความสำเร็จในมรรคผลยากครับ และทำไมเราต้อง มีที่พึ่งสูงสุดคือพระรัตนตรัย ทำไมเราต้องศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครับ นี่คือการสำนึกบุญคุณอันยิ่งใหญ่ครับ ในพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ในพระธรรมคำสอนที่ท่านค้นพบ และใน สาวกคือพระสงฆ์ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่นำหลักธรรมคำสอนของพระองค์มาเผยแผ่ครับ ในการเชื่อและศรัทธาในการเคารพนับถือ ทั้ง3ข้อนี้ต้องเสมอกันครับ ทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ต้องเสมอกันครับ จิตต้องเสมอใน3สิ่งนี้ เชื่อและศรัทธา อย่างบริสุทธิ์ใน3สิ่งนี้ครับ นี่คือหัวใจของการสร้างอินทรีย์ครับ ข้อแรกต้องสร้างศรัทธาข้อนี้ก่อนครับ ถ้าท่านสร้างได้ อินทรีย์ก่อเกิดครับ เริ่มต้นการสร้างอินทรีย์ อินทรีย์ของท่านจะเริ่มก่อร่างสร้างตัว จะสมบูรณ์จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ตามที่ท่านปฏิบัติ ด้วยความวิริยะ ด้วยสติ ด้วยสมาธิ ด้วยปัญญา และในการที่ท่านรักษาศีลและรักษาธรรมจะสมบูรณ์ครับ สิ่งนี้จะเป็นกำลังครับ อุปมาดังว่าการที่ท่านจะยึดสิ่งใดเป็นหลัก ถ้าท่านยึดสิ่งที่มีพลัง ท่านได้กำลังครับ ยึดสิ่งที่มีกำลังมาก ได้กำลังมากครับ ยึดสิ่งที่มีกำลังน้อย ท่านจะได้กำลังน้อยครับ นะครับ การที่เรายึดพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นหลัก นะครับ กำลังมหาศาลครับ ไม่ใช่ว่าพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง แม้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเรา เราจะยึดท่านเป็นสรณะ ยึดท่านมากกว่า สำคัญมากกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ครับ ผิดธรรมครับ เพราะฉะนั้นสภาวะธรรมท่านถูกปิดครับ ครูบาอาจารย์ของเราแม้ว่าจะสำเร็จมรรคสำเร็จผล แม้ว่าจะเป็นพระอรหันต์ ก็เป็นแค่รูปเดียวครับ ไม่สามารถเทียบเท่าพระพุทธเจ้าได้ พระพุทธองค์เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ครับกำลังมหาศาล กับผู้บรรลุธรรมนะครับ ที่นำหลักธรรมคำสอนของท่านมา ปฏิบัติและบรรลุมรรคผล ต่อให้สำเร็จเป็นอรหันต์นะครับ ก็เหมือนแสงเทียนแสงหิ่งห้อยเองครับกำลังน้อย นะครับ และถ้าท่าน ยึดถือครูบาอาจารย์เป็นสรณะมากกว่าพระองค์ มากกว่าพระพุทธ มากกว่าพระธรรม และมากกว่าพระสงฆ์ผิดธรรมครับ โอกาสบรรลุมรรคผลไม่มีครับ เพราะท่านยึดผิด ในพระสงฆ์นะครับ ต้องยึดเสมอกัน เสมอกันยังไงครับ เพราะพระสงฆ์ ท่าน อุทิศตนนะครับออกจากเรือนมาบวชนะครับมาถือศีลมาปฏิบัติธรรม และนำหลักธรรมคำสอนของพระศาสดามาเผยแผ่ครับ ถ้าไม่มีพระสงฆ์ มีแต่พระพุทธพระธรรมไม่มีพระสงฆ์ก็ไม่ครบองค์สามก็ไม่เป็นศาสนาครับ เพราะฉะนั้น เราต้อง ให้ความนอบน้อมและนับถือ ให้ความเคารพในพระสงฆ์ครับเสมอกันครับทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ จิตจึงจะมีกำลังครับ ยึดสิ่งนี้เป็นหลักจิตมีกำลังครับ ในการปฏิบัติจะง่ายครับ อินทรีย์ก่อเกิดครับ ต้องเริ่มต้นจากสิ่งนี้ครับ ศรัทธาในพระรัตนตรัย นะครับ ขอให้ท่านพิจารณาครับว่าการที่เราปฏิบัติมา ช้าบ้างเร็วบ้างมากบ้างน้อยบ้าง ทำไมเราจึงไม่สำเร็จสักที ทำไมเราจึงไม่ประสบความสำเร็จ แม้ว่าเราได้เพียรมากพยายามมากตั้งใจมากศึกษามาก นะครับปฏิบัติมาก ท่านติดที่ตรงนี้ครับ ท่านไม่สามารถสร้างอินทรีย์ได้ นะครับ เริ่มใหม่ได้ครับเริ่มใหม่ได้ทุกท่านนะครับ รวมทั้งผู้ปฏิบัติใหม่นะครับ ที่ผมแนะนำ ให้ท่านในเรื่องการสร้างอินทรีย์ในวันนี้นะครับ เพราะสำคัญในการบรรลุมรรคผลครับ ถ้าท่านเริ่มต้นดี ท่านจะไปได้ดีครับ และผู้ปฏิบัติทั้งหลายนะครับ ที่ปฏิบัติกันอยู่มากมายนะครับในประเทศนี้ พิจารณาครับ ว่า ท่าน ยึดถือนับถือ สิ่งใดมากกว่า ครูบาอาจารย์ของท่านหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหมดทั้งสิ้นครับ เริ่มใหม่ได้ครับ ครูบาอาจารย์เราเคารพครับ ท่านมีพระคุณครับ แต่การจะปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผล ใช้โอกาสที่เราเกิดเป็นมนุษย์ให้เป็นประโยชน์ครับ โชคดีครับที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกว่าเวลาเรา สั้นมากนะครับไม่ถึง100 ปี ต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ครับโอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์ยากเย็นแสนเข็ญครับ ตรงกับศาสนาพุทธศาสนาก็ยิ่งยาก ตั้งหลักใหม่ครับเริ่มต้นใหม่ครับ สร้างอินทรีย์ครับ เริ่มต้นด้วย ศรัทธาครับ ในพระรัตนตรัย ต้องเริ่มต้นครับ ท่านทั้งหลาย ต้องลองดูครับ เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่า จะเริ่มต้นอย่างไร นะครับ การเริ่มต้น ผมอยากจะแนะนำนะครับว่า สำหรับ ผู้ปฏิบัติทั้งหลายไม่ว่าท่านผู้มาใหม่หรือผู้ปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ อยากให้ท่าน สวดมนต์ นะครับ แล้วก็มีคำแปลด้วย สวดมนต์และมีคำแปลครับ การที่เราสวดมนต์แต่เราไม่รู้คำแปล ถามว่าบทสวดมีพลังไหมมีครับ แต่ผมอยากให้ท่านได้รู้คำแปล เพื่อให้จิตได้บันทึก ให้จิตได้รู้ เมื่อจิตมีกำลัง จิตจะพิจารณาครับ จะ เข้าสู่ศรัทธาตัวในครับ การที่เราสวดมนต์และเรา มีคำแปลเพื่อให้รู้เนื้อความของ ความสำคัญครับของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ให้จิตได้รับรู้ครับเมื่อจิตรับรู้จิตจะบันทึก สิ่งนี้จะเป็น สิ่งที่เรียกว่าศรัทธาภายนอก ก่อนนะครับศรัทธาภายนอก ซึ่ง ต่อไปถ้าท่านปฏิบัตินะครับเดี๋ยวท่านจะรู้เองว่า ศรัทธาภายนอกศรัทธาภายในเป็นอย่างไร เมื่อไรก็ตามนะครับที่ท่านปฏิบัติแล้ว จิตมีกำลัง จิตจะรู้หลักธรรมข้อนี้ครับ ว่าเราต้องยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุด เมื่อนั้นศรัทธาก่อเกิดครับ เมื่อศรัทธาก่อเกิด ท่านจะรู้เองครับว่าเมื่อศรัทธาภายในก่อเกิดแล้ว ท่านจะรู้ด้วยตัวเองครับจากการปฏิบัติ เมื่อศรัทธาภายในเกิด ขอให้ท่านทั้งหลายรู้ไว้นะครับว่า เมื่อนั้น อินทรีย์ของท่านเริ่มนับหนึ่งในการก่อร่างสร้างตัวแล้วครับ จะเริ่มแล้ว ท่านจะรู้ได้ครับ ท่านจะรู้ถึงความศรัทธา ภายใน ศรัทธาจริงๆนะครับแต่เราต้องเติมเชื้อลงไปก่อน ต้องเติมหัวข้อลงไปก่อน ต้องเติม หลักธรรมให้จิตได้รับรู้ก่อนครับ แม้นะว่าในวันนี้จะเป็น ศรัทธาภายนอก แต่จะเป็นศรัทธาที่บริสุทธิ์ครับ ให้จิตรับรู้หลักธรรมที่ควรรู้ครับ เพราะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติครับ การปฏิบัติจะง่ายนะครับจะง่าย เพราะฉะนั้นบทสวดง่ายๆครับ ไม่ต้องซับซ้อน นะครับ คือนะครับท่านตั้งนะโมเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรม คือธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ ครับในส่วนที่ผมจะบอกกับท่านทั้งหลายเพิ่มนะครับ ในคำแปล บทสวดนะครับ ท่านจะเห็นว่า ในหมวดของพระพุทธองค์ เราอภิวาทท่านครับ ในหมวดของพระธรรมเรานมัสการครับ และทำไมในหมวดของพระสงฆ์ เราใช้คำว่านอบน้อมครับ นี่คือแก่นธรรมครับ เพราะพระสงฆ์นะครับ แม้ว่าท่านจะมาบวชนะครับ ไม่ใช่ว่าบวชแล้วจะบรรลุมรรคผลเลย จะสำเร็จเลยไม่ใช่ครับ นะครับอยากให้ท่านทั้งหลายทำความเข้าใจ ในส่วนนี้ครับ ท่านอาจจะ มีข้อผิดพลาดบ้างนะครับแต่ท่านยังมี ยังไม่มีในส่วนของท่าน มีศีลมากกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา ประพฤติกับท่านปฏิบัติกับท่าน ไม่ว่าทางกายวาจาหรือทางใจนะครับถ้าไม่ดีมันเกิดกรรมครับ ไม่ได้ครับ เราต้องให้ความเคารพนอบน้อมนะครับ ต้องเสมอกันครับต้องเสมอกัน เพราะการที่ท่านออกจากเรือนการที่ท่านมาเป็นนักบวช นะครับ ในส่วนนี้ เป็นคุณกับศาสนาครับ ถ้าศาสนาไม่มีพระสงฆ์ก็ไม่ครบองค์ครับ นะครับท่านก็ยังพยายามอยู่ตั้งใจอยู่และเพียรอยู่ครับ ในการปฏิบัติ เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับ ศรัทธาในพระรัตนตรัยเชื่อและศรัทธาเสมอกันครับทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ท่านจะ รู้เลยครับว่าถ้าท่านปฏิบัติแล้วจะมีผลให้ท่านปฏิบัติก้าวหน้าเร็วมากครับ กำลังมหาศาลครับ ลองดูนะครับต้องเริ่มต้นครับ เริ่มจากศรัทธาภายนอกก่อน เมื่อไหร่ที่จิตมีกำลัง ท่านจะรู้ครับว่าศรัทธาภายในเป็นอย่างไร นะครับและถ้าท่าน ได้ มีโอกาสปฏิบัติตามวิชาคุณธรรม ในเรื่องของการทำจิตให้ขาวรอบ โดยการสร้างบุญเพื่อขจัดกรรมออกจากจิต และ ไม่ทำกรรมไม่ดีใหม่เพิ่ม ท่านจะรู้ครับ ท่านจะรู้ถึงคำว่าศรัทธาตัวใน หรือการที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ จิตต้องตั้งมั่นใหม่ครับ นะครับอย่าบอกให้ท่านทั้งหลายนะครับผู้ที่ปฏิบัติอยู่นะครับ เริ่มใหม่ครับ ท่านต้องวางจิตใหม่ วางหลักใหม่ สิ่งที่ต้องยึดต้องถือใหม่ครับ เพราะจะมีผลกับการปฏิบัติของท่านมหาศาลครับ เพื่อตัวท่านครับ โอกาสอันยิ่งใหญ่ครับ เกิดเป็นมนุษย์แล้วตรงพุทธศาสนาแล้วและได้มีโอกาสปฏิบัติแล้ว เราแค่แก้ไขข้อบกพร่องของเรา ที่ยังติดยังขัดอยู่นะครับที่ทำให้การปฏิบัติของเราไม่เจริญก้าวหน้า ลองแก้ไขก่อนครับ ความเคารพความศรัทธาในครูบาอาจารย์เหมือนเดิมครับ ท่านจะภูมิใจเราด้วยซ้ำนะครับ ว่าเราดวงตาเห็นธรรมครับ ว่าเราสามารถปฏิบัติ ประสบความสำเร็จได้ นะครับ ดีกว่าไหมครับ พิจารณาตรงนี้นะครับ โอกาสของท่านครับ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ที่ผมมาพูดในเรื่องของการสร้างอินทรีย์ เพราะท่านทั้งหลายละเลยกันไปครับ ก็เลยทำให้การปฏิบัติไม่ค่อยได้ผล หรือได้ผลช้าบ้างเร็วบ้างนะครับแต่ส่วนมากจะ ได้ผลยากครับแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองไม่สำเร็จเพราะอะไรติดขัดอะไร นะครับ จริงๆแล้วท่านติดในเรื่อง ท่านไม่สามารถสร้างอินทรีย์ได้ เท่านั้นเองครับ เริ่มใหม่ครับท่านทุกท่านนะครับเริ่มใหม่ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เรายังปฏิบัติอยู่ ผมบอกท่านนะครับว่า ในกลุ่มท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติอยู่แล้ว ถ้าท่านแก้ไขในเรื่องของคุณธรรม ต้องคู่กับการรักษาศีลครับเราต้องรักษาศีลรักษาธรรม และท่านมาเริ่มในเรื่องของ ศรัทธาในพระรัตนตรัย ในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ เพื่อสร้างอินทรีย์ให้สมบูรณ์ครับ จะง่ายเลย นะครับการปฏิบัติของท่านจะไวเพราะท่านมีพื้นฐานอยู่แล้ว นะครับจะเร็ว และเมื่อท่านใช้ควบคู่กับการทำจิตให้ขาวรอบ ท่านจะรู้ครับว่า สิ่งที่ท่านลงทุนมาเพียรมา ไม่เสียชาติเกิดครับ อยู่แค่เอื้อมครับท่านจะรู้ นะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับผมขอคุณอำนาจของพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายมีความเจริญในศีลมีความเจริญในธรรม ปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบกัน ทุกท่านทุกคนเทอญครับ สวัสดีครับ